ซื้อเข้าบ่
สบายดีทุกคน
เป็นสื่อบ่ทันบอกบ่ทันบอก
สวัสดีค่ะ
โอ้
มื้อนี้ก็สิไปเที่ยวนะทุกคนไปเที่ยว
ไม่ว่าประเทศไทยนี่ไปได้เบิดแต่ว่ายังถามเบิดกำลังหาวิธีอยู่
แถวใดบ่ฮู้เนาะเพราะว่าพอดีมี
กำลังหาวิธีจะเอากลับเมื่อบ้านเดิม
อ้ายคนหนึงเพิ่นสิพาไปเที่ยวนะแต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเพิ่น
กลับบ้านเฮาเนี่ยโอ้ สบายเลยเนาะ
แม่น
สิพาไปทางใดเนาะ
บ่คันรถหรูหราสิยากข้ามยาก
อันนี้เรากำลังรถเนาะกำลังนั่งรถเนาะทุกคน
คันรถธรรมดาข้ามง่ายได้ รถแบบว่ารถรุ่นเก่าค่ะ
ก็คือ รถเรามาฮับ
บ่ได้ถือหนังสือไปค่ายข้ามเด้อ
บ่อนเฮาอยู่เลยเนาะทุกคน อันนี้ก็คือกำลังนั่งรถไปเนาะ
ข่อยลงเมื่อมื้อหนึงนำคนไทยคือกันเขาลงเขาเอารถลงเมือง
บอกได้เลยว่ารถเราโคตรแบบหรูหราเลยเบิ่งอะ
แต่ว่ารถเป็นรถรุ่นเก่าลืมเอาหนังสือไป
เบาะแดง
ก็อันนี้เนาะทุกคนก็
เขาก็ได้ให้ข้าม
เบาะแดงแล้วก็
บ่ฮู้ว่าอ้ายเพิ่นสิพาไปเที่ยวทางใดมื้อนี้
เตียงก็โอ้
มื้อนี้เฮาสิไปเที่ยวทางใดได้
บ่แม่นเตียง <laughs> เบาะนุ่มนะ
ตื่นเต้นเลย
เต้นบ่
ตื่นเต้น
เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหน้าเนาะ
สิพาไปกินข้าวแล้วเบิ่งจักสิไปร้านไหนดีเบิ่งก่อนว่าคนรอ
มัน
เป็นความลับเนาะ
อันนี้ก็คือข้างหน้าเนาะทุกคน
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ขึ้นละ
บอกได้เลยว่ารถเราโคตรหรูหราก็คือรถ
ถามดิ ถามก่อน
แบบ เรา
เป็นยังไงบ่าว
สบายดีเด้อสบายดี FC บาวอมเนาะมื้อนี้ก็มี
รับพาไปเที่ยวนะทุกคนเนาะ
FC ของบาวอมเนาะพาไปเที่ยวบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปเที่ยวไสเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม อืม
เพิ่นว่าเก็บเป็นความลับเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
แม่น เก็บเป็นความลับเพิ่นว่า
ติดตามติดตามน้ำกัน
เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันทุกคนเนาะว่าจะยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดเนาะตอนอ้ายเพิ่นพาน้องๆไปเที่ยวเนาะทุกคน
จ้าจ้าพอดีมารับน้องแล้วรับนิดหน่อยถ้าที่ว่า แต่บ่มาน้ำกันบ่บ่มาบ่ได้บ่
เดี๋ยวรอติดตามไปนำกันเนาะทุกคน ว่าอ้ายเพิ่นสิพาไปเที่ยวอยู่ไสเนาะ
บ่
แล้วก็ลาวาสิเซอร์ไพรส์เฮานะทุกคน
เขารู้จัก
เพราะว่าเราบ่เคยไปเที่ยวนะลาวาสิพาเราไปแบบหม้องมันหรูหรา
ที่ดีเนาะรู้จักเส้นทางรู้จักอย่างดีนะ คือว่าทุกคน
ได้ได้โอเค
หั้นนะทุกคน
เที่ยวประเทศไทย
นัดกับน้องบอก
อันนี้ก็คือรถลาวเลยเด้อทุกคน
มีแต่ว่าเราอยากไปทางใดก็
รถลาวเป็นแบบ
สามารถ
รับพา
ติดต่ออ้ายเพิ่นได้
นักท่องเที่ยวไปเที่ยว
คือว่าเพิ่นนำเที่ยวทุก
แล้วแต่นักท่องเที่ยวอยากไปเที่ยวอยู่ไสเราก็
ชาวต่างชาติทุกคนเลย
แต่เพิ่นขับรถอยู่หรอบ่
พาไปเนาะทุกคน
คนไทยก็ได้ไผก็ได้แบบคนตามไปว่าอยากมาเที่ยวประเทศไทยทุกคนก็สามารถ
อืม
นี่ครับทุกคน
ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถไปนะ
อ้ายเพิ่นก็คือว่าให้บริการเป็นอย่างดีทุกคนเลยเนาะ
ก็คือบอกได้เลยว่าโคตรตื่นเต้นนะ
ไปเอาเมียคนไทย
จุ
โอ้ยมาอยู่หลายปีแล้วมาไปไปมาไปไปมา
นะนี่ก็คือข้างหลังเนาะ
จับทางเบิร์ดเด็กมาเลย
ก็คือเรา รับลูกค้าในมื้อนี้นะเฉพาะเราจะมาตั้งใจมารับ
ทายมาหนีบ่ได้มาทาย
พวกเขาสี่คนเนาะทุกคนเพื่ออายเราว่า
อยากทายไซบอกมา จัดไป
นี่แหละไปเที่ยวนี่แหละไป ชมวิวนะทุกคนเนาะแต่บ่ฮู้นะว่าอ้ายเพิ่นสิพาไปทางใด แต่ก็รอเบิ่งตอนต่อไปเนาะทุกคนเนาะ ก็คือแบบว่าตื่นเต้นแฮงนะคันฮู้ว่าไปเที่ยวนี่ถือว่าโอ้โห สองสาวนี่ก็ตื่นเต้นแล้วนะ
อืม
แต่งโตทานแต่บ่ายโมงบ่ได้เลย
<laughs>
โอ้ย
ตื่นแต่บ่ายโมงผม บ่าวฟูมันก็อดข้าวอดน้ำเลย
บ่ได้กินข้าว
โอ้ย กินได้หลายแล้วกินในกลุ่มคุณกินในกลุ่มค่าแล้วค่าคนพาไปได้ยังดีใจ แต่ว่าร้านอาหารเพิ่น5 โมงเพิ่นว่าไปถึงพุ่นต้องไปถึง4 โมงเพราะว่าสิได้ไปเปลี่ยนตั๋วแล้วไปรอ บอลที่ไปหันกะ ไปทายได้บอลงามเลยไป เคยไปแต่มาว่าบอกไปเอเชียติก แม่นบ่
เคยไปผ่านๆบ่แม่นบ่
ท่าเรือ
เอเชียที
เคยไปบ่
ก็เคยทำบ่ได้ถ่ายไปกับพ่อ
ผ่านๆค่อยเคยไปบ่
จะได้ทำบ่เคยไปก็จ้ะ
บ่ฮู้ได้นะ
เอเชียที
แบบว่าไป
เคยไปแต่แถวอันนั้นน่ะ
มีแต่พวกไอ้ขี้แรงที่เราไป
ไอคอนเนาะ
เออไอคอน
เพราะว่าอันตอนเบิ่งที่ส่งให้เป็นคลิปของอากอยเราไปแต่ว่าของเราไปนี่สิงามกว่าเพราะว่าอากอยเราไปหั่นเราไปกลางคืนมันมืด วันเนาะบัดตอนเราไปนี่ไปจองเรือนี่มันสิได้ครึ่งเว้นครึ่งคืนตะเวนตกดินพอดีตะเวนกำลังสิตกแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ครึ่งกลางคืนประมาณ7
เนาะ พอดีงามเลยนะ
โมง8 โมง
อันนี้บอกแล้ววันนี้อันนี้เฉลยแล้ววันนี้
เสลยเลยเนี่ย
เฉลย
เสลยเลยเนี่ยโอ้ยหลอกถามเลยด้วย ตายตายตาย
เฉลยเลยเนาะทุกคนเนาะก็คือว่าไป ใช่ก็ได้
ไปลองเรือ
ไปลองเรือลองเรือเนาะทุกคน
กินข้าวในเรือ ไปลองเรือ
ลองเรือชมวิวเบิ่งบรรยากาศ
ไปเบิ่ง
ใจกลางเมืองกรุงเทพ
เรือไปเบิ่งตะเวนตกดินอยู่กรุงเทพ
5 โมง 6 โมงเนาะ
แม่นแม่นรอบ5 โมงเขาเอิ้นรอบ
โอ้พอดีงามเลย
ซันเซ็ต ใส่ว่ามือกล่องนี่บ่มือกล่องหรือว่ามือกล่องเอง
มือกล้องเองเนี่ยนี่ก็เดี๋ยวให้นี่แหละเข้านี่แหละจับ
โอ้ตายแล้วแน่นอนเลย
นี่ก็ YouTube ได้เนี่ย
ว้าว
นี่ยูทูบเบอร์หมดนี่
แม่น
ข้างหลังก็แมนเบิร์ดนะสองคน มีมือกล้องนะไปว่าไปใช่มาใช่ก็
ได้จัดการ
บ่เคยถ่ายหน้าตัวเองนะ จับเองเลย
ก็อยากถ่ายตอนแรกกันที่
อันนี้ก็คืออ้ายเราซะเลยแล้วทุกคนเราสิได้ไปล่องเรือ
แชทครับ น้องว่า อยากให้มาถ่ายบ่เห็นคือว่าสิดีบ่เห็นเขาถ่ายกรุงเทพหลาย้บอนหลายบอนเห็นเขาถ่าย
แม่น้ำเจ้าพระยาเนาะทุกคน โอ ยดีใจเด้อ
เลย
ลงเรือกินเขาอย่างนะ วันนี้มือกลางคืนมือนั่นน่ะแชทเข้ามาก่อยเห็นก่อยแล้วก็ก่อยไปก่อนเลยเด้อ
นี่มองเอ้ยเฮ็ดงานน่ะ
ที่จริงแล้วอยากเฮ็ดอยู่
มองเอ้ยเฮ็ดงาน
YouTube อยู่แต่ว่า
นี่บ่เออ
คนมาถ่ายอยู่ไทยหลายเราอยากไปถ่ายจีนอยากไปจีนสนใจว่าบ่ปอมไปนำกันบ่
แม่นบ่วะ แม่นล่ะ
อยากไปอยู่เด้เนาะ
ไป
<laughs> แต่ว่าบ่เป็นแล้วภาษาจีน
เอาเขาบอกเป็นเขาบอกเป็นแต่ว่าเขาบอกเป็นเขาได้เปรียบเขาไม่ไป
มองสี่แยกมองติด ไฟแดงที่เด้
ถ้าไปโอ้
แม่นล่ะ
เพราะว่า
คักแล้วไป
ไทยในกรุงเทพเนี่ยคนมาถ่ายหลายแล้ว
หลายแล้ว
แต่ว่าถ้าไปจีนนี่นะ
เลยนั่งรถเมล์มา
สิ คนอยากเบิ่งกว่า
10 บาท
อืม
เพราะ
แต่ว่ารถเมล์มัน
แต่ว่ามันแปลกๆเนี่ยเนาะ
ว่าคน
ถ้าเป็นเว่าภาษานะโอ้คักอยู่ดอก
แม่ว่าเป็น ฮะ
ถ้าเป็นเว่าภาษาเขานะได้อยู่
เอาไปเขาก็บอกภาษาเขาแล้ว บรรยายไปแต่ว่าคันไปหาเขาอย่างก็เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวให้
ลงเนื้อหาโคตรแน่นอนแน่นอน
แม่นแม่น
อืม
โอ้ยบ่ได้แล้วเว้ยไปนำกันสิกันบ่ได้
สาวหลายคนดีใจเลยทุกคนที่ได้ไปล่องเรือเนาะอันนี้นะ
โอ้ดีใจแล้วนี่ดีใจแล้วนี่คันว่าไปล่องเรือ
ครั้งหนึ่งในชีวิต <laughs> ดีใจ
เป็นจะได้ความรู้สึกสองสาวเนี่ย
ดีใจแห้งตอนนี้เนาะคือว่า
ตื่นเต้นบ่
เลย
<laughs> เว้ายังบ่ออกเลย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
บอกบ่ถูก
เพราะว่าบ่เคยนั่งจักเทื่อเนาะอันนี้ก็จะเป็น
นะครับดีแล้วมาเห็นคน
ตอนนี้
<laughs>
บ้านเฮาเนาะเฮามาทำงานอยู่บ้านเขาเนาะเฮามาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็อยากรู้จักกัน
เลย
ไม่ว่า
เลย
ให้เรารู้เลยนะ
แต่ว่าแชทไปหาบ่าวปอมญาติเพิ่นตกใจญาติเพิ่นญาติบ่จ๊ะก็เลยว่า โอยู่บ้านเดียวกัน เฮามาเฮ็ดงาน เฮาก็มาอยู่บ้านเพิ่นแม่นบ่ล่ะ ก็จะมาพ้อคนบ้านเฮา
โดย
อย่างมื้อวันใดหยุดวันอาทิตย์มีโอกาสก็อยากไปเล่นนำกัน ไปเว้ากันภาษา
อันนี้อ้ายเพิ่นก็อยู่บ้านเฮาคือกันนะ อยู่ สปป. ลาว
สองคน
คือกันเนาะทุกคน
อยู่บ้านใดข้างหลังอ่ะ
ผู้หนึ่งเป็นคนไทย
โอ้ เป็นคนไทย
แม่น
ผู้ใดคนไทย ไทย เอา ผู้นั้นเด้อยู่บ้านใด
อุดมไซอ่ะ
อุดมไซ โอ้ย
ทางเหนือ
เจ้า
ทางเหนือ
สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขต
โอ้ มีปากเซ มีสะหวันนะเขต อันผู้เพิ่นอยู่ไทยเนี่ยอยู่ไสนะ
บึงกาฬ
บึงกาฬ โอ้
บึงกาฬ
โอ้ บึงกาฬกับเมือบ้านที่ไปเที่ยวอุดมไซ ขี่รถไฟเนาะ รถไฟก็
แม่น <laughs> นั่งรถไฟไป
ขี่รถไฟไปได้
ได้
โอ้ ดีแล้ว เจ้าก็ยังมีเสาร์อาทิตย์เลยถ่ายยูทูบ เขาก็แล่นเฮ็ดงานตรงนี้แหละ แล่น
เป็นวันอาทิตย์อ้าย หยุดวันอาทิตย์
นี่พานักท่องเที่ยวเที่ยวก็บ่ค่อยได้หยุด ก็เลยนัดเพิ่นว่าวันหยุดอาทิตย์ นัดเจ้าแล้วว่าวันอาทิตย์หยุดเลยมา ที่จริงแล้วว่าสินัดวันอาทิตย์ที่แล้วได้ เห็นเจ้าไปถ่ายภูเขาทองเนาะ เห็นเจ้าไปภูเขาทอง
คักเนาะอันนะ
อันนี้ก็ดีใจเนาะ เพราะว่าอ้ายเพิ่นก็เป็นคนลาวคือกันเนาะทุกคน
ผู้เดียวผู้เดียวนะ
แล้วก็
สาวจีน
ได้พาเฮามาเที่ยว
สาวจีนอันนั้นเขาจองรถ
อันนี้ก็คือในรถ โอ้โห บอกได้เลยว่า
ผู้เดียวผู้สาว แต่ว่า
ลาวมักถ่ายให้เบิ่งอยู่ แต่ว่ามีแต่ชาวต่างชาติทุกคน
เขาก็เลยว่า
ที่ว่ามาเช่ารถเรา
ภาษาจีน แต่ว่ามีแต่รถตู้ว่าซั่น เอาบ่ว่าซั่น เขาก็เลยว่า เบิ่ง ส่งรูปมาให้เบิ่งแหน่ว่ารถเป็นจังได๋ สมกับเขาบ่ เขาว่า ก็ส่งรูปไปให้ ส่งคนขับ เขาว่าโอเค ได้ ได้ ก็เลยไป โอ้ย
เกินมาชมเลยนะเนี่ย เบิ่งหรูขนาดเลยอยู่ข้างใน อันนี้มีจอเรียบร้อยหมดเลย
ดีนะ
มาพ้อคนบ้านเฮาคุยกันแล้ว เฮามาเฮ็ดงานบ้านเพิ่นเนาะ
เออ
เบิ่งข้างหลัง มีลำโพง เปิดเพลงเรียบร้อยเลย
ทีแรกก็ตกใจนะ
เพิ่นมาตกใจบ่ว่าความตก ไอ้บ่าวความตกใจย่านนั่น
ย่าน
ตกใจย่านเหรอย่าน โอ้ย
เพราะว่าเฮาเฮ็ดคลิปแนวนี้อะนะ มันย่านไปนำแล้ว
ตอนย่านเว้ย ตาย แชทมาหาว่า โอ้ย
กะประมาณนี้เนาะทุกคน คลิปสาวไลอันนี้กะฝากติดตามไปเบิ่ง EP 2 EP 3 ต่อไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้สาวไลก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้สาวไลนะเด้อทุกคน เดี๋ยวสิไปต่อด้วย EP 2 เนาะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ กราบสบายดี
เอาก็ถ่ายรีวิวหน่อยเนาะ
เออ ถ่ายบ้านเมืองเขา